ตะลอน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 ถ่าย
อ่าน้องแม็กมาทำอะไรครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับ
พอดี ใช่ใช่
มาเจอร้านกล้วยปิ้ง ร้านหนึ่งนะครับเขาเห็นเขาขายอยู่ข้างทางตรงนี้
ดูเตาเขาสิ
โอ้โหนะครับน่ากินมากครับ
อืม
ไม้เท่าไหร่ครับพี่
เอ่อราดน้ำสามสิบเปล่าๆยี่สิบห้าครับ
ครับผมนี่นะครับ ขายชุดละสามสิบ
สามสิบราดน้ำ
อืม
ไม่ราดน้ำยี่สิบห้าบาท
ผมไม่ราดน้ำยี่สิบห้าบาทด้วยนะครับ
ใช่
ถ้าจะให้อร่อยต้องราดน้ำ
ต้องราดน้ำนี่เราซื้อสองชุดกลับบ้าน
นี่ ครับผมเขามี
ก็ดูเตาเขาสิ
เตาด้านหลังด้วยนะครับ
ใช่ก็เลยบอกว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบ
นี่ครับ อันนี้อันนี้สามสิบห้าบาทนะเนาะ
ถ้าไม่ถ้าไม่จึ้ง สามสิบ
เออสามสิบบาทโทษทีครับผม
ถ้าไม่จึ้งจริงตังมาเยอะขนาดนั้นหรอก
อืม
พี่นี่นี่วันละกี่หวีเนี่ย
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับถ้าลูกค้าเยอะก็ประมาณ
โดยประมาณ
สิบห้าถึงยี่สิบหวีได้ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบได้นะครับ
สิบห้าสิบหวี
โอ้โหนะ ขายทุกวันไหมครับที่นี่
เอ่อหยุดวันจันทร์ครับขายทุกวัน
หยุดวันจันทร์เนาะเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ก็เริ่มก็เริ่มขายได้ก็สิบโมงนะครับ
ครับนี่เลยนะครับน้ำราดน้ำจิ้ม
เดี๋ยวจะกินให้ดูเลยต่อหน้าเลยจ้ะ
อืมครับ
ดูเตาเขาสิพี่โอ
เตาปิ้งกล้วยคือหลายเตามาก
โอ้โหนี่ครับ สามสิบบาทนะ
สามสิบบาทกล้วยสี่ลูกใหญ่ๆ
อืม
บอกเลย
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมากใช่ไหม
ความหวานความมันแล้วมีความเค็มอยู่นิดนึงในตัวน้ำเชื่อมเขา
ครับผม นี่แผนกล้องให้ดูนะวิวสวยๆเลยน้องแม็ก
เนี่ย ริมแก่นนคร
อ่าบึงแก่นนครนะ
อืม อร่อยจริงอร่อยจริงกล้วย พี่โอลองชิมดู
อ่ะเดี๋ยวต้อง
อุ่นร้อนๆเลยนะ
แต่ตอนนี้คือแบบ
ร้อน
ร้อนนิดนึง
ชิมดูทุกคนนะครับ
<laughs> จับจับถ้วยรับถ้วยมาคือร้อนอยู่เลยนะคะ
ร้อนนิดนึงอืมแต่อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
กล้วยมันมันนิ่มแบบบอกไม่ถูกอะพี่โอ
ขออนุญาตนะคะ
เพราะปกติคนที่ชอบกินปิ้งอยู่แล้วชอบอยู่แล้วจริง
ครับ
อืม
เรียกว่าเป็นของกินเล่นนะ
ใช่
ครับผม
เมื่อกี้เรากินข้าวแล้วไง
อันนี้
เป็นไง
เรากินข้าวอิ่มมานะ
เออเป็นไง
แล้วมาเจอกล้วยปิ้งเป็นไงอร่อย
อร่อยจริงพี่โอเนาะ
เออนี่ครับ
กล้วยเขาแบบมันมัน มันนิ่มแบบ
กล้วยคือพอดีไม่แข็งใช่
สุกพอดีอ่ะ อืม
ความร้อน
น้องวัดชอบกินกันดู
หวานหอม
อืม
เอาอีกชุดหนึ่งกลับบ้าน
อ้าวน้องแม็กบอกไม่พอนะครับ
ฉ่ำ
ไม่พอใจ
ไม่พอทีมงานทีมงานเราเยอะไม่พอไม่พอ
มาก
ผมผมแยกน้ำอีกชุดหนึ่งเนาะ
นี่ครับ
ได้ครับ
ย่างเตาถ่านแบบนี้เลยนะครับอ่า ด้านบนนี่คือจะเป็น
เอาไก่ย่าง
เตาย่าง เออ
ย่างปลาเผา
ของร้านนั้นเรากินเราไปกินร้านนั้นมาเมื่อกี้ไง
ครับผม
อ่าของป้าอ้วน ข้างบน
ร้านกล้วยปิ้งริมบึงแก่นนครนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
อร่อยอร่อย
นี่ตัวน้ำราดนะครับตัวทีเด็ดนะฮะแล้วก็กล้วยนี่หอมเลยเนาะ
กำลังกินอยู่เลย
ความหอมความหวานของ
ครับผม
ให้เลยบอกเลยว่าให้
มาเดี๋ยวครับลองชิมดูชิมดู
นี่ค่ะ
น้องแม่บอกว่าอร่อยจริง
อร่อยอร่อย
เออได้ครับได้ครับ
ได้อร่อย
ก็ทริป on tour สายบุญนะคะกินด้วย
อืม
กินด้วยตลอนตลอนเที่ยวด้วย
ทำบุญด้วย ใช่ค่ะ
ตอนเที่ยวด้วย
ทำบุญด้วย
ก็เราก็จะตามหาร้านอร่อยๆข้างทางให้ด้วย
นี่แหละคือความสุขไม่รู้จะจะตายเมื่อไหร่ต้องรีบหาไว้ก่อนคือความสุข
อืม
อร่อยอร่อย
อืมอันนี้ที่เขาจะเอามาทับให้แบนเพื่อให้ตัวน้ำเชื่อมมันเข้าถึงในตัวกล้วยปิ้งนะครับ
อืม
ใช่นู่นเครื่องทับแบบ
อืม
นี่จะอร่อยจริงตลอด
สมัย รุ่นเก่าเลยค่ะ
ก็ทำด้วยมือครับ
อืม อืม เครื่องทับมือ
ทำเอง
เมื่อก่อนหนูก็เคยทับนะแต่หนูว่าหนูทับเดือดที่บ้านอ่ะคุบอีกเลยอ่ะ
แต่ก่อนก็จะเห็นแบบอีกแบบคือเป็นค้อนลูกโม่ก็เนี่ยของพอแล้ว
อร่อยอร่อย อร่อย
หนู ยาลูกโม่ไม่
กล้วยปิ้งนะบอกเลยหนูชอบกินมาก
อ่า
เมื่อกี้ก็กินกะทิ
ถ้าไม่ราดน้ำ น้ำนะ น้ำจิ้มนะ น้ำราดนะ
แยก
ถ้าแยกถ้าไม่เอาก็ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
เออถ้าเอาก็ชุดละสามสิบบาท
แต่ถ้าเอาสามสิบ
เอาเป็นชุด
ใช่
แต่ต้องเอาเป็นชุดมันถึงจะอร่อยนะครับ
แต่บางคนอะเขาไม่ชอบกินน้ำจิ้มก็มีเขาชอบกินแบบรสชาติกล้วยปิ้งแบบ
กล้วย ใช่
อืม
บ้านๆใช
ครับ
่
ขายที่นี่มานานหรือยังครับ
ก็ ประมาณปีหก สามอ่ะหลังจาก ปิดประเทศ
อ๋อ
สามเดือน
อ๋อหลังจากบ้านโคโควิด
โควิด
อ่าช่วงโควิด
โควิด
โควิดช่วงแรก
อืมครับผม
อ๋อ
ก็ขายอยู่จุดนี้ประจำเลยเนาะ
ใช่
ครับ อยู่ริมถนนตรงนี้เขาเรียกเป็นถนน
อ่ารอบเมืองแก่น
ริมบึงแก่นนคร
รอบบึงแก่นนคร
นคร
รอบบึง
หลังหลังวัดหนองแวง
หลังวัดหนองแวงนะครับพิกัดตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวทีมงานเราจ่ายตังค์ด้วย
อ่า เดี๋ยวทอนสิบบาทครับครับ
ครับผม นี่ครับ
อร่อยอร่อย
ก็มาอุดหนุนนะครับอ่าร้านนี้น้องแม็กนะ โอ้
การันตี
การันตี
ตาดีนะครับ
การันตีการันตี
เห็นพี่เขาทำอะไรกันอยู่เมื่อกี้คนจะมุงเยอะ
เห็นที่เขาทำ อืมใช่
เราเลยมาว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ที่ที่ไหนได้เป็นกล้วยปิ้งนะครับ
กล้วยปิ้ง
ครับผม
กล้วยเนี่ยเป็นอาหารพื้นบ้านของคนไทยอยู่แล้วเขาปกติอ่ะเขาชอบกินกล้วย
อืม
อืม ขอบคุณนะครับ
ไปเราเดินทางต่อนะคะ
เขาถามว่าช่องอะไรช่องตะลอนตะลอน
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ครับผม
ตะลอนไปเรื่อยเออ
<laughs> โอเคฮะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
ไม่เห็นนะ
เมื่อกี้ว่าก็กลัวนี่มา
อืมครับ เดี๋ยวเราฝากไว้ด้วยเมื่อกี้เรามากินข้าวร้านป้าอ้วนเป็นอาหารอีสานนะครับ
อืม
มีส้มตำมีข้าวเหนียวไก่ย่าง
แกงเห็ดเลิศ
แล้วก็มี
แกงเห็ดเลิศ
ปลาเผา มีแกงเห็ดทีเด็ดนะครับนี่นะครับร้านจะอยู่
แกงเห็ด หมกเห็ด
ด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับร้านกล้วยปิ้งที่เราถ่ายเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าเรามาถ่ายตอนที่มากินข้าว เราไม่ ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ด้านหลังเลยป้าอ้วน
นี่ฮะร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ร้านป้าอ้วนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับ
ใช่
อร่อยมากฮะทีมงานแซ่บซิ่งเราคือ จัดเต็มที่เมื่อกี้ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่เรามาเที่ยว
ผมใช่
จังหวัดมหาสารคามเรามาทำ
มหาสารคาม
ผลพลอยได้บุญบุญบุญ
มาทำบุญวันเด็กกับร้านยำเสือแซ่บซิ่งนะฮะวันนี้แต่ว่าบ้านคุณน้ำฝนนะครับ
บุญผลของบุญที่พลอยได้
ก็จะใกล้ๆกับจังหวัดขอนแก่นเราเลยมีโอกาสได้มาเที่ยวตัวเมืองจังหวัด
ใช่ค่ะ
ใช่
ขอนแก่นก็ มากินข้าวที่ร้านป้าอ้วนนะครับ ก็มาเจอร้านกล้วยปิ้งร้านนี้เลยนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ทุกคนรับรองไม่ผิดหวังนี่น้องแม็กซื้อไปฝากทีมงาน โอเคนะฮะยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ติดตามคลิปนี้เราด้วยนะครับตลอดถ่ายคลิปเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศงาน เลี้ยงงาน
ทำบุญ
ทำบุญให้กับน้องๆนะฮะ
ใช่ค่ะ วันเด็ก
วันเด็กนะครับ กับทีมงานสายซิ่ง
แจกทุนการศึกษาใช่ค่ะ
ครับผมโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
พี่อร่อยจริงพี่ตะวัน